อันยองค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำแชร์โมมแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์โมเมนต์สุดฟินสุดใกล้ของเรานะคะ ที่เกิดขึ้นกับ การเป็นสาวกเกาหลีเนาะ ก็เคยพูดไปแล้วสามโมเมนต์เนาะในคลิปแรกนะคะ วันนี้ก็จะมาอัพมาเพิ่มโมเมนต์ในชีวิตให้ให้ฟังนะคะ ก็ เอามาที่โมเมนต์แรกเลยนะคะ โมเมนต์นี้รู้สึกว่า ใกล้ที่สุดในชีวิต <laughs> ใกล้มากๆเลยแหละ คือใกล้ขนาดที่ได้เซลฟี่กันแล้วค่ะ <laughs> ก็คือการเจอพี่สอนนะคะ พี่สอน clc นะคะ ครั้งแรก ก็ วันนั้น เออเราจะเล่าให้ฟังว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นประมาณ ปลายเดือนที่แล้ว หรือว่าต้นเดือนนี้ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> คือเรานะคะ ได้เดินทางไปที่กรุงเทพเนาะ ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะคะ ก็คือไปปิดเทอมแหละ ก็ไปเที่ยวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปนะคะ แล้วพอวันที่ไปถึงนะคะ เพื่อนนะคะ ก็ได้ชวนว่าไปส่งพี่สอนกันไหมอะไรเงี้ย เออ ไปส่งพี่สอนกันไหมก็ โอเค ไปก็ไปเลยค่ะ แล้วก็ไปสุวรรณภูมินะคะ ก็คือส่วนตัวก็คือชอบพี่สอนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ ฟังเพลงของ clc อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เออ ก็ไปส่งพี่สอน แต่คือมันมีแจ็คพอตอย่างหนึ่งตรงที่ว่า วันนั้นที่ไปส่งพี่สอนนะคะ เป็นวันเดียวกับที่เพนทากอนนะคะ กลับเกาหลีพอดี ช่วงนั้นคือเพนทากอนมาพอดีอะไรเงี้ย ก็คือกลับเกาหลีเกาหลีแล้วก็ ก็เลยได้ไปส่งทั้งสอง สองคนเลย เอ้ย สองคนเลย ทั้งเพนทากอนแล้วก็ทั้งพี่สอนในวันนั้นวันเดียวเลยนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่า คือจริงๆก็คือ คือไม่ได้ติ่งเพนทากอน แต่ก็ ไหนๆก็จะได้เจอแล้วนะคะ <laughs> ก็เคยฟังเพลงอยู่บ้าง อย่างเพลงอะไรนะ ก็อดซิลล่าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เออ ก็เคยฟังเพลงนะ ก็เลยไปนั่งรอนะคะ ก็พี่สอนกลับห้าทุ่ม กว่าๆ เราก็ไปตั้งแต่ออกจากบ้านสี่โมงเย็น <laughs> ไปนั่งรอนะคะ ก็คือเพนทากอนมาถึงก่อน แล้วก็เลยไปรอส่งเพนทากอนก่อนเนาะ ก็คือ ก็คือใกล้มากๆนะคะ เพราะว่า ใกล้มากๆจริงๆ แต่ว่าหลายๆคนคือใส่แมส <laughs> มองไม่เห็นหน้านะ <laughs> เห็นหน้าชัดอยู่แค่สองสามคนเลยอะ ก็คือก็ใกล้ใกล้จริงๆนะ แล้วก็พอส่งเพนทากอนเสร็จนะคะ เราก็วิ่งมาตามหาพี่สอนกันแล้ว <laughs> คือณเวลานั้นคือรู้ว่าพี่สอนกลับวันนี้ รู้เวลานะคะ แต่ไม่รู้ไฟบินและสายการบินใดๆ <laughs> ก็คือแบบตามหาใน Twitter ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้นะคะ จนสุดท้ายก็คือ ใน Twitter เนี่ยนะคะ ที่เขาแบบตามพี่สอนเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าแบบอยู่เกตนี้ แล้วก็รีบวิ่งไปนะคะ แล้วก็ไปเจอพี่สอน <laughs> ที่น่ารักมากๆ <laughs> ก็ เราก็เจอพี่สอนเขาก็ขอกันถ่ายรูปกันอยู่เนาะ แล้วทีเนี้ย พอเราก็เลยเข้ามาขอเซลฟี่นะ ก็เลยเกิดรูปนี้ขึ้นมานะคะ ตึ้ง <laughs> แล้วเราก็ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าใคร ได้ดูทัน มีพี่สอนได้ตอบคอมเมนต์ในไลฟ์ด้วยนะ <laughs> เราสามารถไปดูได้ที่ Facebook นี้นะคะ <laughs> ก็คือครั้งแรกคือใกล้จริง แล้วก็พี่สอนน่ารักมากๆเลยนะคะ คือพูดไปกันเองทุกอย่าง ถ่ายบูมแมลงมาด้วยดูสิ <laughs> ถ่ายบูมแมลงมาด้วยนะ ก็คือ น่ารักนะคะ ไว้ใจแล้วของนั้นคือตลกมาก <laughs> ก็คือเป็นการเจอศิลปิน ถึงแม้จะเป็นคนไทยเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นศิลปินเกาหลี คือเจอใกล้ที่สุดนะคะ ในชีวิตเลยนะ <laughs> ไม่รู้ ถึงขั้นเล่นเซลฟี่กันเลย <laughs> ก็โอเค แล้วก็ ใน ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ผ่านได้ไปได้ประมาณ สองสาม วันนะคะ แบมแบม แบมแบมแห่ง got seven ก็ได้มา ที่ไทยนะคะ <laughs> แล้วโฟนล็อกนะคะ โฟนล็อกก็ได้ โพสต์ ไอ จี นะคะ บอกว่าแบมมีจะมีถ่ายรายการ Today Show นะคะ ที่ตึกกาญจนา ไอ้ที่สตูดิโอกาญจนานะคะ ในวันที่นี้นี้นี้เวลานี้นะคะ เราก็เลยคุยกับเพื่อนนะคะว่าไปกันไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าไหนๆงานยามาฮ่าเงี้ย เราก็ไม่ไปอยู่แล้ว เพราะว่าคนเยอะมากๆ ก็เลย ไปโชว์ไปกาญจนากันไหมอะไรเงี้ย ก็นัดกับเพื่อนไปนะคะ ก็คือออกจากไปถึงนู่นหกโมงครึ่งนะคะ ได้คิวที่ คิวที่เก้าสิบเจ็ด <laughs> ไปถึงหกโมงครึ่ง หกโมงเช้านะ หกโมงครึ่ง ได้คิวที่เก้าสิบเจ็ด โอ้โห คนแรกนี่คือไม่ต้องถามว่าไปกี่โมงแล้วค่ะ คือเขาบอกคนแรกไปถึงสี่ทุ่มครึ่งในคืนนั้นนะคะ ที่ประกาศ แล้วเราอ่ะได้คิวที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ ก็รอกันไปนะคะ คือตอนแรกก็คิดอยู่ในใจว่าจะได้เข้าสตูดิโอหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คือสุดท้ายก็ได้เข้านะคะ ก็คือนี่เลย การเข้าไปปุ๊บก็ได้นั่ง ถือว่าได้นั่งใกล้มากนะคะ แล้วก็ได้นั่งในจุดที่เป็นทางเดินพอดี <laughs> คือเรานั่งริมสุดนะคะ แล้วมันแบบก็เดินผ่านนะ <laughs> คือโมเมนต์คือแบบว่า ใกล้กว่าตอนที่ รู้สึกฟินพอๆกับตอนที่ได้ไฮทัชแบมแบมเลยนะคะ <laughs> ก็คือ คือแบมเดินเนี่ย คืออย่างเงี้ย คือแบมเดินผ่านไปแล้ว แล้วก็ขึ้นไปที่เวที ไปที่แบบว่า ในส่วนของที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย คือครั้งนั้นคือ เป็นการเจอแบม ถึงแม้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ก็คือใกล้อยู่ คือถือว่าเจอในมุมที่ใกล้แล้วก็นานที่สุดนะ คือปกติก็คือแบมในคอนเสิร์ตเนี่ย ก็คือก็ใกล้ก็จริง แต่ก็แบบ <laughs> อะไรอะพูดไม่ถูก ก็คือแบบว่า คือแบมสัมภาษณ์ไปก็มีการแบบหยอกย้อกันไปนะคะ คือแบบน่ารัก คือตอนหนูบอกว่าวันนี้ขอเป็นโอปป้านะ ไม่เป็นลูกนะ อย่างเงี้ยนะ <laughs> ทุกคนก็แบบเป็นแบบโอปป้า แล้วเราก็เขินเลยค่ะ <laughs> คือเรา ก็คือโชคดีมากที่ได้นั่งริมทางเดินนะคะ แล้วก็ได้ใกล้ คือใกล้มากๆจริง อยู่แถวที่สามหรือว่าสี่ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือครั้งนั้นก็คือครั้งที่ใกล้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เจอครั้งแรกแต่ก็รู้สึกฟินนะคะ <laughs> ก็ โมเมนต์ต่อไปก็จะเป็น โมเมนต์ อะไรดี โมเมนต์การเจอ exo ในคอนเสิร์ตเต็มครั้งแรกแล้วกัน ก็ ครั้งนี้อันนี้เป็นคอนเสิร์ตเต็มครั้งแรกของ exo นะที่มาที่ไทย เราก็มีโอกาสได้ไปนะคะ เราได้บัตรหลุมโซน เอ อาร์ นะคะ ก็คือใกล้มากคือแบบว่า คือเวทีมันดีมากคือมันล้อมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูว่ามันใกล้ขนาดไหนนะคะ ก็ คือ เราอยู่มุมที่เห็นคนที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือชานยอลนะคะ ชานยอลคืองานดีมากสูงมาก มีความแบบว่า <laughs> โอปป้าสูงนะ ถ้าจำไม่ผิดคือชานยอลแล้วก็เป็นเซฮุนใช่ไหมคือยืนใกล้ๆกันคือความสูงก็ไล่เลี่ยกันคือน่ารักอ่ะ แล้วก็เป็นการเจอเมนครั้งแรกของเรานะคะเมนก็คือมินซอกเนาะเป็นการเจอมินซอกครั้งแรกเพราะว่าตอนที่เราเจอ exo ครั้งแรกเนี่ย มินซอกไม่ได้มาเนาะเอ๊ะ ไม่ใช่การเจอครั้งแรกสิคอนเสิร์ต เอ็ม แล้วก็เจอมินซอกนี่หว่า <laughs> ลืมลืม เป็นการ ก็นั่นแหละคือเป็นการเจอเมนที่ใกล้ๆครั้งแรกนะคะเพราะว่าตอนคอนเสิร์ต เอ็ม ก็คือก็คือได้ยืนบัตรยืนเหมือนกันได้ยืนโซนหน้าเหมือนกันแต่ว่า ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ใกล้ขนาดเนี้ยความรู้สึกนี้คือมันใกล้เพราะเวทีมันล้อมแล้วก็คือก็วิ่งนะก็วิ่งเล่นอยู่เนี้ยคือดีนะ โมเมนต์ที่ชอบที่สุดในคอนก็คือโมเมนต์การเต้นหน้ากระจกของพวกเราแล้ว <laughs> คือแบบอืออย่างเงี้ย คือดีดีมากๆนะคะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเราเคยลงไปใน channel นี้แหละคลิปแรกๆเลยนะคะ ประมาณปีสองพันสิบห้าหรือสองพันสิบสี่ประมาณนี้เราย้อนกลับไปดูได้นะคะเราเคยลงไว้เมื่อก่อนคือ channel เนี้ยจะเป็น fancam ของเรานะคือเราไปคอนเสิร์ตไหนเราก็จะถ่ายไว้หมดนะคะก็ลองย้อนกลับดูได้นะคะมีหลายคอนเสิร์ตอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ ก็คือคือ คือใกล้มากจริงๆนะ คือเขิน <laughs> ยังเขินอยู่ ก็ ต่อไปแล้วกัน exo จบไปนะคะ <laughs> ต่อไปก็มาที่ got seven แล้วกัน got seven ก็ การเจอ got seven ครั้งแรกนะคะ เราเจอที่คอนเสิร์ต เจ ว าย พี Nation เนาะ ใช่ใช่ครั้งแรกสิเนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดหรือว่าเจอที่แฟนแฟนปาร์ตี้อ่ะต้องเจอที่คอน เจ ว าย พี ก่อนมั้งอันไหนมาก่อนกันจำไม่ได้ <laughs> ก็นั่นแหละ คือใกล้มากนะคะแล้วก็คือเราได้บัตรยืนเนี่ยเป็นคนอ้วนที่ได้ได้บัตรยืนตลอดเวลาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเพราะอะไร <laughs> ก็ คือมคือครั้งนั้นนะคะเราคือเราก็เริ่มที่จะเข้ามาชิดมาร์คแบมแล้วด้วย <laughs> แล้วการที่เป็นคอนเสิร์ตครั้งนั้นเราก็คือตายกับโมเมนต์มาร์คแบมเลยนะ <laughs> คือใกล้แล้วก็เจอพี่เจอพี่มาร์คพี่มาร์คก็ คือคือน่ารักมากนะคะ ก็ อย่างโมเมนต์ไททัสเราก็เคยเล่าไปแล้วเนาะก็ขอไม่เล่าในคลิปนี้แล้วกันนะคะ อย่างโมเมนต์อะไรอีกดีที่เจอใกล้ โมเมนต์ คือ got7 นี่คือเจอบ่อย เจอบ่อยพอสมควรนะ เพราะว่าก็คือ ตามตามตามเยอะเหมือนกันนะ ถึงแม้ตัวเองจะอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ แต่ทุกครั้งที่ตามมาเราก็จะตามไปนะคะ แต่ครั้งที่เจอที่เอสงานเอสก็ไปนะ คืองานเอสเป็นงานที่เสียใจและรู้สึก fail มากนะคะ เพราะว่า เรานะคะ ตอนแรกเราได้ทัชเราได้ทัชในงานเอสแล้วนะคะ แต่คือเราพอเรารู้ว่าตัวเองได้ทัชเราก็เลยกลับบ้านนะคะ ไปอาบน้ำเพราะว่าคือตอนนั้นตัวเองรู้สึกตัวเองเหม็นมากก็เลยกลับไปอาบน้ำแล้ว พอกลับมานะคะ เขาให้ซื้อของซื้อซื้อน้ำเพิ่มได้อะแล้วก็เพิ่มบิลได้ไง เราก็เลยแบบว่าหลุดจากรายชื่อคนที่ได้ไฮทัชนะ เสียใจมากวันนั้น fail มากเป็นงานที่ fail ที่สุดในชีวิตนะคะ แต่ก็ทำไงได้เนาะแต่ก็ยืนดูก็ยืนดูใกล้เป็นงาน จะเรียกว่างานฟรีก็ไม่ใช่เพราะเสียหนึ่งร้อยบาทในการเข้าใช่ไหม ตอนนั้นเราซื้อไปพันนิดๆนะคะ เพื่อที่จะได้ทัชเลย ถ้าจะถ้าได้ก็คือจะเป็นการที่ได้ทัชที่ถูกที่สุดแล้วจริง แล้วก็ มาอีกอ่ะมองมันมสุดท้ายแล้วโมเมนต์สุดท้ายเพิ่งเกิดขึ้นประมาณ อาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ <laughs> ก็คือการไป ดู งาน เปิดตัว clc showdc เนาะ ก็คือเรานะคะ คือเราชอบโยฮวานมากๆเลยนะคะ คือถึงแม้จะไม่ค่อยได้ติดตามผลงานเพลงแต่เราติดตามผลงานการแสดงของนางทุกทุกซีรีส์เลยนะคะ คือชอบคือ คือเป็นคนที่รู้สึกว่าตรงสเปคที่สุด คือชอบชอบยงฮวานมาก คือยงฮวาน ซี เอ็น Blue เนาะ แล้วคอนเสิร์ตนั้นนะคะ ยงฮวานก็ไปด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ได้หวีดหวีดกับแบมแบมไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ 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 <laughs> เพื่อนก็ทักมาแล้วก็บอกว่า มีบัตร showdc เออ จะไปไหมอะไรเงี้ย ถ้าจะไปก็แบบ ให้บอกเลยใช่ไหมก็เออ ก็ก็เออ ก็เลยก็เลยไปนะคะ <laughs> ถึงแม้จะไม่ได้ในโซน วี ไอ พี นะคะ แต่เราได้โซน โซน L โซน L นะ วันนั้นก็ไปถึงก็ไปเขาให้รันคิว เราได้คิวที่สามร้อย สามร้อยต้นๆอ่าแล้ว เขาให้รันคิวตอนบ่ายโมงใช่ไหมแล้วก็ไปรันคิว เราก็คงคิดว่าคงไม่ได้เจอใกล้หรอกอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ เวทีมันดูห่างไกลเรามากเวทีดูห่างไกลมากอะไรเงี้ย แต่สรุปก็คือเขาเดินพรมแดงอะเนาะ เดินพรมแดงออกมาแล้วมาหยุดเวทีตรงฝั่งโซน L พอดีนะคะ คือใกล้มากแล้วขึ้นรูปให้ดู คือวันนั้นมากันสี่วงใช่ไหม มี เอ แอล เอ มี A Pink มี ซี เอ็น Blue นะคะ แล้วก็ มีลุงทรายเนาะ <laughs> ลุงทรายเราไปกิน เราไปกินเลย รามยองร้านนามแล้วนะคะ อร่อยนะคะทุกคนสามารถไปกินได้นะคะ อยู่ที่ showdc นะคะ <laughs> ก็คือพอเจอปุ๊บคือมันใกล้มากคือเราไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้แล้วเขินโยฮวามาก คือเขินทุกคนในซีบูด้วยแหละ แล้วก็เอพิงอะไรก็น่ารักเอพิงก็น่ารัก เอ โอ เอ ก็น่ารักนะคะ ก็คือเรารู้สึกประทับใจในตัวโยฮวามากคือนางเป็นคนที่ entertain คนเก่งมาก เป็นคนที่ talent มากเลยค่ะ คือแบบว่า คือพิธีกรไม่ต้องพูดอะไรอะนางทำเองได้หมดอะ <laughs> นางสามารถที่แบบว่าจะเล่นกับแฟนคลับจะอะไรกับแฟนคลับได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วช่วงคอนเสิร์ตเนี้ย ช่วงที่เล่นคอนเสิร์ตอะเนาะ เราก็ยังลงมาเวทีเล็กเพื่อให้คนที่อยู่โซนข้างๆได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่ารู้สึกประทับใจในตัวโยฮวานมาก <laughs> คือแล้วก็คือ คือหล่อด้วย <laughs> น่ารักด้วยนะ ชอบคนนิสัยแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่เสียใจจริงที่เคยแอบติ่งนางมานานมากค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับการแชร์โมเมนต์สุดฟินสุดใกล้นะคะ ที่จริงมีอีกหลายๆโมเมนต์เลยแหละที่แบบว่ารู้สึกว่าชอบในชีวิตนะคะก็คือชอบทุกโมเมนต์นั่นแหละ <laughs> เอาจริง แต่ก็วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ นี่ก็สิบนาทีกว่าๆแล้ว ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ <laughs> ก็ถ้าใครนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรยังไงหรือแบบไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะคะ ก็หลังจากนี้เราก็จะลงคลิปวันจันทร์จันทร์ศุกร์พุธศุกร์เนาะ ประมาณสามวันนี้นะคะ ไม่ได้ลงทุกวันเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเรานะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง JustPaan ตามนี้เลยนะ ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย